เมื่อ Frieza ทำลายดาวเบจิต้า ยานของคูลเลอร์จะสังเกตเห็นยานอวกาศ Space Pod ของโกคูที่หลบหนีออกจากระบบ คูลเลอร์ออกคำสั่งไม่ให้ทำลายแต่ปล่อยมันไป โดยต้องการให้ Frieza จัดการเรื่องยุ่งๆของเขาเอง 25 ปีต่อมา โกคูกำลังฝึกคาเมฮาเมฮะที่บ้านเต่า โดยผู้เฒ่าเต่าสังเกตว่าโกคูแข็งแกร่งขึ้นตั้งแต่เอาชนะ Frieza บนดาวนาเม็ก กลับไปที่ภูเขา Paozu Goku พยายามให้โกฮังทำการบ้านให้เสร็จ ทำให้จีจี้กลายเป็นกังวล เนื่องจากโกคูไม่สนใจว่าโกฮังจะทำการบ้านเสร็จหรือไม่ อย่างไรก็ตามในไม่ช้า เธอพบว่าโกคูต้องการให้เขาทำการบ้านให้เสร็จ เพื่อที่เขาและโกฮัง คุริดิน อูรอน และไฮย่าดราก้อน จะได้ไปเที่ยวแคมปิ้งกัน จากนั้นเธอก็ต้องการรู้ว่าในสองสิ่งนี้อย่างไหนสำคัญกว่ากัน โกคูตอบอย่างตลกขบขันว่าแน่นอนการตั้งแคมป์ไง ในขณะเดียวกันบนดาวเคราะห์ที่ห่างไกล คูลเลอร์พบว่าน้องชายของเขาถูกโกคูฆ่าตาย เขารังเกียจที่ Frieza ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดอยู่แล้ว จะทำให้เกียรติของครอบครัวของเขาเสื่อมเสียโดยแพ้ชาวไซย่ากะโหลกกะลานั่น เขาสั่งให้ซาวซ่าวางแผนเส้นทางสำหรับไปยังโลก ด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าโกคูและทำลายโลก เมื่อมาถึงกองกำลังของคูลเลอร์ซุ่มโจมตีโกคูและเพื่อนๆในระหว่างการตั้งแคมป์ และหลังจากการต่อสู้กับซันซ่า นิส และโดเร คูลเลอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาจะฆ่าโกฮัง แต่โกคูมาขวางเอาไว้ช่วยชีวิตโกฮังและตอบโต้กลับ คูลเลอร์เบี่ยงเบนการระเบิดได้อย่างง่ายดายโดยคิดว่าโกคูอาจเอาชนะ Frieza ได้จริงๆ และคาดเดาว่าโกคูอาจเป็นซุปเปอร์ไซย่า โดยไม่สะทกสะท้าน เขาบอกกองกำลังของเขาให้ค้นหาและทำลายพวกมัน ไฮย่าดราก้อนปลุกคุริดินให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง หลังจากผลที่ตามมาของการโจมตีโดยลูกน้องคูลเลอร์ จากนั้นคุริดินก็ครุ่นคิดถึงที่ซ่อนของโกคู ในขณะเดียวกันโกคูและโกฮังก็โผล่ออกมาใกล้กองดิน และโกคูก็หมดสติไป เนื่องจากอาการบาดเจ็บจากการระเบิดของคูลเลอร์ โกฮังพาพ่อของเขาไปหลบภัยในถ้ำ แต่พวกเขาถูกปิดผนึกไว้ภายในถ้ำ เนื่องจากโดเร นิส และซาวซ่าทำลายภูมิประเทศเพื่อพยายามจะฆ่าพวกเขา พวกเขาคิดว่าความพยายามนี้เพียงพอที่จะฆ่าชาวไซย่าทั้งสอง ซึ่งคูลเลอร์ไม่เห็นด้วย โดยระบุว่าในขณะที่เขาต้องการเพียงแค่ทำลายโลก ความภาคภูมิใจของเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เขาต้องการให้แน่ใจว่าโกคูเสียชีวิตเป็นการส่วนตัวด้วยเกียรติของชื่อเสียงวงตระกูล ไม่ใช่เพื่อการแก้แค้น ในขณะเดียวกันคุริริน อูรอน และไฮยาดราก้อนซ่อนตัวจากหน่วย Armor Squadron พวกเขาค้นหาโกคูจนพบว่าโกคูติดอยู่ภายใน ขณะที่อูรอนช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ หินขนาดใหญ่ตกลงมาทำให้คุริรินต้องใช้คิบาสเพื่อทำลายก้อนหิน สิ่งนี้ทำให้ผู้ค้นหาอย่างนิสดีใจที่จับพลังได้ แต่โชคดีของพวกเขาเปเตโรดอนพานิสไปและเขาคิดว่านั่นคือที่มาของพลัง หลังจากที่คุริรินจัดแจงที่พักพิงในถ้ำเล็กๆให้กับโกคูแล้ว โกฮังจะขี่ไฮยาดราก้อนเพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งเตือนหน่วยสอดแนมของ Armor Squadron บินออกไปเอาถั่วเซนสุจากหอคอยคาริน เมื่อได้รับถั่วจากยาจิโรเบ้และมอบเม็ดหนึ่งให้ไฮยาดราก้อนแล้ว เขาก็ถูก Armor Squadron โจมตี เนื่องจากพลังที่เพิ่มขึ้นของไฮยาดราก้อน แต่ในขณะที่โกฮังกำลังจะถูกโดเรฆ่า พิคโคโลก็มาถึงที่เกิดเหตุและช่วยเขาเอาไว้ พิคโคโลดำเนินการต่อสู้กับเหล่านักรบและสังหารโดเรด้วยพลังระเบิดที่กำลังไล่ตามโกฮัง เขายังคงต่อสู้กับซันซ่าและนิสแต่ติดอยู่ครู่หนึ่งในนิสบายเวฟ ทำให้ซันซ่าสามารถไล่ตามโกฮังที่หลบหนีได้ อย่างไรก็ตามพิกโกโลพิสูจน์แล้วว่าทรงพลังเกินกว่าที่การโจมตีจะใช้ได้ผลกับเขา และเขาก็ส่งต่อไปยังนิสทอดและฆ่าเขาตาย จากนั้นพิกโกโลก็ซุ่มโจมตีซันซ่าในป่า แต่คูโร่มาถึงและระเบิดพิกโกโลทะลุหน้าอก เขาสั่งให้ซันซ่าไล่ตามโกฮังต่อไป โกฮังมาถึงถ้ำพร้อมกับถั่วเซนสึในเวลาไม่นาน แต่ซันซ่าก็มาถึงและทำลายถุงในขณะที่เขากำลังจะมอบถั่วให้คุริรินทำให้โกคูสิ้นหวังอย่างแรง คุริรินที่โกรธจัดโจมตีซันซ่าแต่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่เหมาะกับเขา โกฮังจำได้ว่ามีถั่วเหลืออยู่อีกเม็ดหนึ่งที่ยาจิโรเบโยนมาให้จึงมอบมันให้กับพ่อของเขา ก่อนที่จะออกไปช่วยคุริรินต่อสู้ โกฮังถูกทุบตีและซันซ่าเดินไปที่ถ้ำเพื่อฆ่าโกคู อย่างไรก็ตามซันซ่าสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลจากโกคู และโกคูก็เดินออกจากถ้ำ คูโร่มาถึงครู่ต่อมาพร้อมกับพิกโกโลที่บาดเจ็บ โกคูเรียกร้องให้ปล่อยพิกโกโลในขณะที่เรียกคูเลอร์ว่า Frieza อย่างไรก็ตามเขาได้เรียนรู้จากซันซ่าว่าคูเลอร์เป็นพี่ชายของ Frieza ก่อนที่คูเลอร์จะทิ้งพิกโกโล โกคูเตรียมที่จะรับ แต่คูเลอร์ก็ระเบิดพิกโกโลกลางอากาศ โกคูตกใจกับสิ่งนี้ซันซ่าโจมตีโกคูโดยไม่มีผลใดๆเลย โกคูประณามคูเลอร์ว่าชั่วร้ายพอๆกับ Frieza และบอกเขาว่าเขาจะต้องชดใช้ ตามที่คูเลอร์ระบุว่าเขาจะทำลายโลกหลังจากฆ่าโกคู อย่างไรก็ตามไซย่าเสริมพลังและซันซ่าถูกส่งตัวไปชนกับหิน คูลเลอร์ขบขันบอกให้โกคูแสดงพลังที่เคยใช้กับน้องชายของเขา ด้วยเหตุนี้โกคูจึงต่อสู้กับคูลเลอร์ โกคูยังคงต่อสู้กับคูลเลอร์ต่อไป แม้ว่าคูลเลอร์ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีมากเกินไปอย่างเห็นได้ชัด การต่อสู้เริ่มขึ้นในอากาศแล้วไปใต้น้ำ หลังจากที่ทั้งสองโผล่ออกมาจากน้ำ คูลเลอร์เข้าใจว่าโกคูสร้างปัญหาให้กับ Frieza ได้อย่างไร และตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆ อย่างจริงจังมากขึ้น และเผยให้เห็นถึงความสามารถของเขาในการแปลงร่างมากกว่า Frieza ทำให้กลายเป็นโกคูที่ตกใจ และวิธีที่เขาเกลียดชังเด็กเหลือขอของน้องชายมาโดยตลอด คูลเลอร์เปิดเผยว่า Frieza มีความแข็งแกร่งอยู่เสมอ จนกระทั่งคูลเลอร์พบการเปลี่ยนแปลงที่เหนือกว่าน้องชายของเขา คูลเลอร์จึงเปิดเผยการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้าย และโกคูมั่นใจว่าเขาแข็งแกร่งกว่า Frieza แม้จะใช้ไคโอเคนและคาเมฮาเมฮะก็ตาม โกคูก็พิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถเทียบได้กับพลังที่เปลี่ยนไปของคูลเลอร์ และพบว่าตัวเองเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในขณะที่คูลเลอร์ขู่ว่าจะทำลายโลก ทำร้ายนกในระหว่างนั้น โกคูได้ระบายความโกรธของเขาให้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าอีกครั้ง และใช้ออร่าของเขาเพื่อรักษานก คูลเลอร์พบว่าตัวเองเหมือน Frieza ที่เหนือกว่าอย่างไม่มีการลดหย่อน เขาหัวเราะอย่างสนุกสนานกับการที่น้องชายของเขาถูกฆ่าตาย ก่อนที่เขาจะระเบิดโกคู แต่โกคูก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร อย่างไรก็ตาม นี่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อคูลเลอร์เรียกไพ่ตายในรูปแบบของซูเปอร์โนวา การโจมตีแบบเดียวกับที่ Frieza เคยระเบิดดาวเคราะห์เบจิต้า และแบบที่เขาเคยพยายามฆ่าฟิวเจอร์ทรังเพื่อทำลายโกคูและโลก อย่างไรก็ตามหลังจากดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดโกคูก็สามารถส่งมันกลับไปพร้อมกับซุปเปอร์คาเมฮาเมฮาส่งผลให้คูลเลอร์พุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ ขณะที่คูลเลอร์สาปแช่งโกคู เขาตระหนักว่าโกคูเป็นชาวไซย่าที่เขาปล่อยให้หนีไปได้เมื่อ 25 ปีที่ผ่านมา และเขาสามารถป้องกันชะตากรรมนี้ได้โดยการฆ่าเด็กชาวไซย่าเมื่อเขามีโอกาส คูลเลอร์สลายตัวและดูเหมือนจะตายในดวงอาทิตย์นั่นเอง โกคูหมดแรงหลังจากการต่อสู้และคุริรินกับโกฮังก็มาพบ ซันซ่าปรากฏตัวอีกครั้งและพยายามโจมตีพวกเขา อย่างไรก็ตาม เขาถูกยิงทะลุผ่านและถูกฆ่าตายโดย Special Beam Cannon จากระยะไกล โกฮังมองไปรอบๆและเรียกชื่อพิกโกโล พิกโกโลยังไม่ตายนะครับ เขายังมีชีวิตอยู่